โอเคครับผมก็ กราบสวัสดีใครเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับมาวันนี้ก็พบกับเฮียสองอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องเฮียสองซอซิ่ง X1 ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่าเกมกำนันค่าหัวแบบสุดวายนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นบ่อยเล่นมันเล่นสนุกเล่นไม่เคยเบื่อนะครับผมเพราะว่าเป็นเกมที่แตกมันแตกดีแตกง่ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้เฮียกันด้วยไปก่อนจะรับชมคลิปนี้รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม วันนี้มาทุน19 บาทมาดูดิว่าโบตี้จะติดบั๊กกับพี่เสือหรือเปล่านะครับก็ช่วงนี้เฮียเล่นทุน19 บาทติดบั๊กดีจริงๆก็เลยชอบนะครับก็จัดไปลุยกันต่อครับผมไปเริ่มกันเลย let's go now let's go โอ้ยแต่ช่องเฮียคนมันจะมีคนต่างชาติดูเยอะนะก็ เลยแบบว่า เขียนภาษาอังกฤษเต็มหน้าไปหน่อยครับ ก็เหมือนจะมีคนต่างชาติดูช่องเฮียเยอะนะโอเคครับโอ้เข้าฟรีเกม ต้องแต่ดอกแรกเลยหรือ ก็ช่วงนี้คนต่างชาติดูกันเยอะก็ขออภัยเพื่อนคนไทยด้วยนะครับ อาจจะปกอาจจะเป็นต่างชาติบ้างนะบางที ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะก็มั่วๆซั่วๆไปครับ Very good good year หุ้ยฟรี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 ยาวหรือเปล่าฟรียาวไม่ฟรียาวนะ ไอ้เหี้ยฟรีฟรีเกินหรือเปล่าครับเพื่อนน่าจะไม่จ่ายหรือเปล่านะครับ โอ้โหเหี้ยฟรีเกลือสัตว์เอ้ยไม่ได้ตังค์สักบาท โอเคเริ่มมาแล้ว โหมาให้7 บาท โอ้โห มาน้อยไปหรือเปล่าครับมาโหล7 บาทเย็ดเคโคตรเกลือครับผม เกลือจัดจัด โคตรจะเซ็งครับเพื่อนๆ โอเคเอ้ยเปลี่ยนวายมาคอมโบสวยช็อตนี้ อุ้ยหมวก64 บาทสวยงามพระราม8ไปต่อผมแบบนี้ได้ตังค์ว่ะ77 บาท เข้าดีนะล้างแต่ดอกแรกๆแล้วก็เข้าเลยนะครับ โอเคสวย ไปเมต3ต่อนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กำลังใจให้พี่สองนะครับ ทุน19 บาทนะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไอ้เฮียหลอก มาล่วงมา บุมบารากา อุกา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 ขออนุญาตดื่มน้ำอมฤตหน่อยนะครับ สดชื่นสุดใจประหลัดบอกใครอยากได้แก้วดีๆก็ <laughs> ใต้คลิปนะครับผม <laughs> ขายแก้วซะหน่อยแล้วกัน สวยงามช็อตนี้ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ โอ้โหเฮียไม่ต่างกันเลยว่ะ กูจะทำไงกับมันดีนะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอบอกรักฉันที จะทำอะไรดีนะ ให้เธอหันมาสนี จะทำอะไรดีนะ ให้เธอหวนกลับมาสักที ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อุปกา มาเข้ามาเหมือนเมื่อกี้เลยน่าจะเข้านะดอกนี้ โอ้โหเหี้ยไม่เข้า <coughs> ไประบาดอีกรอบผม <coughs> โอเคไป เออ สวยมาช็อตนี้อุ้ย โอ้ยมาดิครับ มาดิ โอ้โหสวยๆช็อตนี้ แต่ยังเบาอยู่ คือถ้ามันไม่ขึ้นแสงปรับเบ็ดไม่ได้นะเพื่อนนะถ้าไม่ขึ้นแสงปรับเบ็ดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นแสงบอกไว้ก่อนนะปรับเบ็ดไม่ได้นะต้องไปเบ็ด3มันก่อนนะครับ ไป10 ครั้งครับผม เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเบ็ดบาทอีกรอบนะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ชอบเกมนี้ชอบเพลงนี้มันแบบ มันดูเพลินๆดีเดี๋ยวขอปรับตัวการ์ตูนเล็กลงหน่อยได้ไหม มันใหญ่ไปนะ โอเคมาละ มา ขออภัยด้วยครับเพื่อน มาเมลบาท10 ครั้ง ชื่อดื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 อ ชื่อดือดือ ขอให้ร่ำขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ อุ๊ย มาหน้าแดงเต็มหน้าครับผมโอเคหมวกไม้ช็อตหนึ่งสวยๆไปต่ออย่างนี้ปรับเบรกขึ้นได้เลยเพื่อน scatter มาซ้ำมา เอช่องแรกไม่มา โอเคเดี๋ยวเราปรับเบรกขึ้นได้เลยนะครับ นะโม พึ่นนะผมไป ดูดิว่าวันนี้เฮียจะแตกหรือเปล่านะครับกับเบ็ดละ20วันนี้ขอคูณ128ได้ไหม เรียบร้อยสัตว์มาดิ มา ผมไม่รู้อะเบ็ด20เข้าแล้ว ถ้าได้ถ้าแตกเลิกเลย สวยงามช็อตนี้มา ไปเลยครับผม ซ้อมดีใจก่อน <laughs> โอเคสวยงาม300 บาทแล้วเอฟมาสวย ยอดนี้มาอีกสวยเปลี่ยนไปไวมาโอ้ my god โอ้โห 1,400 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆขออนุญาตแกะไปลงกลุ่มนิดนึง โอเคครับผมมาดิ มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิบุ๊กบุ๊กแงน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 เอาแงนแงน มาดิเอโอเคโอเคช็อตนี้สวยงามเอเต็มแผง โอ้โห โอ้ย 1,300 บาท เลิกครับเลิกครับผมเลิกครับ 3,072 บาท สวยงามพระรามแต้ม โอเคเพื่อนก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยไม่ตั้งใจจะให้ถึง 3,000 นะแต่มันแตกดีก็ไม่เป็นไรนะผมก็เท่าไหร่เท่านั้นนะไม่เป็นไรครับผมกำไรอยู่แล้ว มาดิ น่าไปต่อชิบหายนะครับแต่เดี๋ยวขอถอนก่อนแล้วกันได้เราต้องรีบชิ่งนะครับผมโอเคเพื่อนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยวันนี้ขออนุญาต ลาทุกท่านไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผม อย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต้องพี่สองเจ้านั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีกันด้วยนะครับ